สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของหัวเว่ยนะคะ เครื่องนี้เป็น Huawei nova5t นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ นะคะโอเค เช็คระบบทัชสกรีนนะคะ อันนี้วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ อันนี้สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีดิพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอเนี่ยก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ